เช้านี้ขอให้ทุกลมหายใจของคุณเต็มไปด้วยพลังแห่งบุญ เพราะวันนี้เทวดากำลังเปิดทางให้ผู้มีศรัทธา ผู้ที่ตั้งใจฟังเสียงบุญนี้จะได้รับการอวยพรทันที ทุกคำที่คุณได้ยินจะเป็นคลื่นแห่งพลังศักดิ์สิทธิ์ เปิดดวง เปิดโชค เปิดทางเงินทอง ให้หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดไม่ขาด ฟังด้วยใจสงบแล้วกล่าวในใจเบาๆว่า ขอให้เทวดาประจำตัว จงเมตตาเปิดทางให้เงินทองหลั่งไหล ดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาไม่ขาดมือ ให้ข้าพเจ้ามีเงินพอใช้ มีลาภพอใจ มีบุญนำพาให้สำเร็จทุกสิ่ง ข้าพเจ้าขอกราบถวายบูชาพระรัตนตรัย ผู้เป็นที่พึ่งสูงสุด และขอบูชาเทวดาทั้งหลายผู้รักษาตัวข้าพเจ้า ผู้รักษาเรือนนี้บ้านนี้ ผู้รักษาทิศทั้ง 8 และเทวดา ผู้รักษาทรัพย์โชคลาภ เทวราชาเทวเทวีนา สักกะ เทวราชาอินทราเทวะ ปฏิยัมมราชา เวสสุวรรณมหาเทพ และเทพผู้ปกปักรักษาทั้งปวง ขอจงได้โปรดเปิดทางแห่งบุญ เปิดทางแห่งโชค เปิดประตูเงินทองให้หลังมาไม่หยุดไม่ขาด นชาลีติมหาลาพัง ประพังโชค นมพัทธะ อิติปิโสภควา มหาลาพังมหามังคลัง เทวราพังพวันตุเม เงินทองไหลมาเทมาลาภผล ไหลมาไม่ขาด เทวดานำพาโชคมาสู่มือ พรหมรักษา หน้าคุ้มครองทุกทิศ มีแต่ทางแห่งทรัพย์ ขอแรงบุญแห่งการให้ทาน ขอเดชะบุญแห่งเมตตา โปรดดึงดูดเงินทอง โชคลาภและความมั่งคั่งให้เข้ามาทุกทิศทุกทาง ให้คนเมตตาให้ทรัพย์ ให้คนรักใคร่ ให้โอกาส ให้ข้าพเจ้ามีรายได้ไม่หยุด เงินเข้าไม่ขาดมือ สัพพสิทธิสัพพโชคา สัพพราภาภวันตุเม ขอให้ทุกถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นทรัพย์ ขอให้ทุกลมหายใจของข้าพเจ้ามีบุญ ขอให้ทุกย่างก้าวของข้าพเจ้าผ่านโชคมา ขอให้เทวดาทั้งหลายช่วยหนุนหลังดึงดูดเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย พุทธังธัมมังสังฆังอาราธนา พลังแห่งธรรมให้ข้าพเจ้าคบแต่ความเจริญ ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ทำงานใดก็มั่งคั่ง มีคนช่วยมีคนอุดหนุน เงินไหลมาดั่งสายน้ำแห่งบุญ เทวดาแห่งโชคลาภทั้งหลายเอ๋ย โปรดเปิดประตูบุญให้ข้าพเจ้า เปิดประตูโชค เปิดประตูทรัพย์ให้ไม่มีวันอับจน ไม่มีวันขาดเงิน ให้ชีวิตนี้อุดมด้วยลาภผล โชคดีและความสุข อิติปิโสภควาเทวะธัมโมธัมมเทโว พุทธาพังธัมมราพัง สังขาราพังพวันตุเม ให้บุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำส่งถึงเทวดาผู้รักษา เพื่อให้ท่านอนุโมทนา และช่วยเปิดทางโชคลาภให้ยิ่งใหญ่ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำฝนจากฟ้า ขอให้โอกาสใหม่เข้ามาไม่ขาด ให้ข้าพเจ้ามีแรง มีศรัทธาทำสิ่งดีให้ต่อเนื่อง ให้บุญนี้นำพาความร่ำรวย ให้โชคนี้ติดตามข้าพเจ้าทุกยามเช้าเย็น ขออานุภาพแห่งเทวดาทั้งหลาย โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าให้มั่งมีร่มเย็น ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำไว้ เป็นสะพานเชื่อมโชคลาภให้ไหลมาไม่ขาด ขอให้ชีวิตนี้อยู่ในทางบุญ เงินทองมีพอใช้ มีพอแบ่งปัน ทำสิ่งใดก็สำเร็จโดยง่าย ด้วยแรงแห่งเทวดา และบุญกุศลนี้เถิด นชาลีติมหาลาภัง ประพังโชค นมพัทธะ อิติปิโสภควา มหาลาภังมหามังคลัง เทวราพังพวันตุเม เงินทองไหลมาเทมาลาภผล ไหลมาไม่ขาด เทวดานำพาโชคมาสู่มือ พรหมรักษา หน้าคุ้มครองทุกทิศ มีแต่ทางแห่งทรัพย์ ขอแรงบุญแห่งการให้ทาน ขอเดชะบุญแห่งเมตตา โปรดดึงดูดเงินทอง โชคลาภ และความมั่งคั่งให้เข้ามาทุกทิศทุกทาง ให้คนเมตตาให้ทรัพย์ ให้คนรักใคร่ ให้โอกาส ให้ข้าพเจ้ามีรายได้ไม่หยุด เงินเข้าไม่ขาดมือ สัพพสิทธิสัพพโชคา สัพพราภาภวันตุเม ขอให้ทุกถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นทรัพย์ ขอให้ทุกลมหายใจของข้าพเจ้ามีบุญ ขอให้ทุกย่างก้าวของข้าพเจ้าผ่านโชคมา ขอให้เทวดาทั้งหลายช่วยหนุนหลังดึงดูดเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย พุทธังธัมมังสังฆังอาราธนา พลังแห่งธรรมให้ข้าพเจ้าคบแต่ความเจริญ ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ทำงานใดก็มั่งคั่ง มีคนช่วยมีคนอุดหนุน เงินไหลมาดั่งสายน้ำแห่งบุญ เทวดาแห่งโชคลาภทั้งหลายเอ๋ย โปรดเปิดประตูบุญให้ข้าพเจ้า เปิดประตูโชค เปิดประตูทรัพย์ให้ไม่มีวันอับจน ไม่มีวันขาดเงิน ให้ชีวิตนี้อุดมด้วยลาภผล โชคดี และความสุข อิติปิโสภควาเทวะธัมโมธัมมเทโว พุทธาพังธัมมราพัง สังขาราพังภวันตุเม ให้บุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำส่งถึงเทวดาผู้รักษา เพื่อให้ท่านอนุโมทนา และช่วยเปิดทางโชคลาภให้ยิ่งใหญ่ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำฝนจากฟ้า ขอให้โอกาสใหม่เข้ามาไม่ขาด ให้ข้าพเจ้ามีแรง มีศรัทธาทำสิ่งดีให้ต่อเนื่อง ให้บุญนี้นำพาความร่ำรวย ให้โชคนี้ติดตามข้าพเจ้าทุกยามเช้าเย็น ขออานุภาพแห่งเทวดาทั้งหลาย โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าให้มั่งมีร่มเย็น ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำไว้ เป็นสะพานเชื่อมโชคลาภให้ไหลมาไม่ขาด ขอให้ชีวิตนี้อยู่ในทางบุญ เงินทองมีพอใช้ มีพอแบ่งปัน ทำสิ่งใดก็สำเร็จโดยง่าย ด้วยแรงแห่งเทวดา และบุญกุศลนี้เถิด นชาลีติมหาลาภัง ประพังโชค นมพัทธะ อิติปิโสภควา มหาลาภังมหามังคลัง เทวราพังพวันตุเม เงินทองไหลมาเทมาลาภผล ไหลมาไม่ขาด เทวดานำพาโชคมาสู่มือ พรหมรักษา หน้าคุ้มครองทุกทิศ มีแต่ทางแห่งทรัพย์ ขอแรงบุญแห่งการให้ทาน ขอเดชะบุญแห่งเมตตา โปรดดึงดูดเงินทอง โชคลาภและความมั่งคั่งให้เข้ามาทุกทิศทุกทาง ให้คนเมตตาให้ทรัพย์ ให้คนรักใคร่ ให้โอกาส ให้ข้าพเจ้ามีรายได้ไม่หยุด เงินเข้าไม่ขาดมือ สัพพสิทธิสัพพโชคา สัพพราภาภวันตุเม ขอให้ทุกถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นทรัพย์ ขอให้ทุกลมหายใจของข้าพเจ้ามีบุญ ขอให้ทุกย่างก้าวของข้าพเจ้าผ่านโชคมา ขอให้เทวดาทั้งหลายช่วยหนุนหลังดึงดูดเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย พุทธังธัมมังสังฆังอาราธนา พลังแห่งธรรมให้ข้าพเจ้าคบแต่ความเจริญ ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ทำงานใดก็มั่งคั่ง มีคนช่วยมีคนอุดหนุน เงินไหลมาดั่งสายน้ำแห่งบุญ เทวดาแห่งโชคลาภทั้งหลายเอ๋ย โปรดเปิดประตูบุญให้ข้าพเจ้า เปิดประตูโชค เปิดประตูทรัพย์ให้ไม่มีวันอับจน ไม่มีวันขาดเงิน ให้ชีวิตนี้อุดมด้วยลาภผล โชคดีและความสุข อิติปิโสภควาเทวะธัมโมธัมมเทโว พุทธาพังธัมมราพัง สังขาราพังพวันตุเม ให้บุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำส่งถึงเทวดาผู้รักษา เพื่อให้ท่านอนุโมทนา และช่วยเปิดทางโชคลาภให้ยิ่งใหญ่ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำฝนจากฟ้า ขอให้โอกาสใหม่เข้ามาไม่ขาด ให้ข้าพเจ้ามีแรง มีศรัทธาทำสิ่งดีให้ต่อเนื่อง ให้บุญนี้นำพาความร่ำรวย ให้โชคนี้ติดตามข้าพเจ้าทุกยามเช้าเย็น ขออานุภาพแห่งเทวดาทั้งหลาย โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าให้มั่งมีร่มเย็น ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำไว้ เป็นสะพานเชื่อมโชคลาภให้ไหลมาไม่ขาด ขอให้ชีวิตนี้อยู่ในทางบุญ เงินทองมีพอใช้ มีพอแบ่งปัน ทำสิ่งใดก็สำเร็จโดยง่าย ด้วยแรงแห่งเทวดา และบุญกุศลนี้เถิด นชาลีติมหาลาภัง ประพังโชค นมพัทธะ อิติปิโสภควา มหาลาภังมหามังคลัง เทวราพังพวันตุเม เงินทองไหลมาเทมาลาภผลไหลมาไม่ขาด เทวดานำพาโชคมาสู่มือ พรหมรักษาหน้าคุ้มครองทุกทิศ มีแต่ทางแห่งทรัพย์ ขอแรงบุญแห่งการให้ทาน ขอเดชะบุญแห่งเมตตา โปรดดึงดูดเงินทอง โชคลาภและความมั่งคั่งให้เข้ามาทุกทิศทุกทาง ให้คนเมตตาให้ทรัพย์ ให้คนรักใคร่ ให้โอกาส ให้ข้าพเจ้ามีรายได้ไม่หยุด เงินเข้าไม่ขาดมือ สัพพสิทธิสัพพโชคา สัพพราภาภวันตุเม ขอให้ทุกถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นทรัพย์ ขอให้ทุกลมหายใจของข้าพเจ้ามีบุญ ขอให้ทุกย่างก้าวของข้าพเจ้าผ่านโชคมา ขอให้เทวดาทั้งหลายช่วยหนุนหลังดึงดูดเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย พุทธังธัมมังสังฆังอาราธนา พลังแห่งธรรมให้ข้าพเจ้าคบแต่ความเจริญ ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ทำงานใดก็มั่งคั่ง มีคนช่วยมีคนอุดหนุน เงินไหลมาดั่งสายน้ำแห่งบุญ เทวดาแห่งโชคลาภทั้งหลายเอ๋ย โปรดเปิดประตูบุญให้ข้าพเจ้า เปิดประตูโชค เปิดประตูทรัพย์ให้ไม่มีวันอับจน ไม่มีวันขาดเงิน ให้ชีวิตนี้อุดมด้วยลาภผล โชคดีและความสุข อิติปิโสภควาเทวะธัมโมธัมมเทโว พุทธาพังธัมมราพัง สังขาราพังภวันตุเม ให้บุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำส่งถึงเทวดาผู้รักษา เพื่อให้ท่านอนุโมทนา และช่วยเปิดทางโชคลาภให้ยิ่งใหญ่ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำฝนจากฟ้า ขอให้โอกาสใหม่เข้ามาไม่ขาด ให้ข้าพเจ้ามีแรง มีศรัทธาทำสิ่งดีให้ต่อเนื่อง ให้บุญนี้นำพาความร่ำรวย ให้โชคนี้ติดตามข้าพเจ้าทุกยามเช้าเย็น ขออานุภาพแห่งเทวดาทั้งหลาย โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าให้มั่งมีร่มเย็น ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำไว้ เป็นสะพานเชื่อมโชคลาภให้ไหลมาไม่ขาด ขอให้ชีวิตนี้อยู่ในทางบุญ เงินทองมีพอใช้ มีพอแบ่งปัน ทำสิ่งใดก็สำเร็จโดยง่าย ด้วยแรงแห่งเทวดา และบุญกุศลนี้เถิด นชาลีติมหาลาพัง ประพังโชค นมพัทธะ อิติปิโสภควา มหาลาพังมหามังคลัง เทวราพังพวันตุเม เงินทองไหลมาเทมาลาภผลไหลมาไม่ขาด เทวดานำพาโชคมาสู่มือ พรหมรักษาหน้าคุ้มครองทุกทิศ มีแต่ทางแห่งทรัพย์ ขอแรงบุญแห่งการให้ทาน ขอเดชะบุญแห่งเมตตา โปรดดึงดูดเงินทอง โชคลาภและความมั่งคั่งให้เข้ามาทุกทิศทุกทาง ให้คนเมตตาให้ทรัพย์ ให้คนรักใคร่ ให้โอกาส ให้ข้าพเจ้ามีรายได้ไม่หยุด เงินเข้าไม่ขาดมือ สัพพสิทธิสัพพโชคา สัพพราภาภวันตุเม ขอให้ทุกถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นทรัพย์ ขอให้ทุกลมหายใจของข้าพเจ้ามีบุญ ขอให้ทุกย่างก้าวของข้าพเจ้าผ่านโชคมา ขอให้เทวดาทั้งหลายช่วยหนุนหลังดึงดูดเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย พุทธังธัมมังสังฆังอาราธนา พลังแห่งธรรมให้ข้าพเจ้าคบแต่ความเจริญ ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ทำงานใดก็มั่งคั่ง มีคนช่วยมีคนอุดหนุน เงินไหลมาดั่งสายน้ำแห่งบุญ เทวดาแห่งโชคลาภทั้งหลายเอ๋ย โปรดเปิดประตูบุญให้ข้าพเจ้า เปิดประตูโชค เปิดประตูทรัพย์ให้ไม่มีวันอับจน ไม่มีวันขาดเงิน ให้ชีวิตนี้อุดมด้วยลาภผล โชคดีและความสุข อิติปิโสภควาเทวะธัมโมธัมมเทโว พุทธาพังธัมมราพัง สังขาราพังภวันตุเม ให้บุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำส่งถึงเทวดาผู้รักษา เพื่อให้ท่านอนุโมทนา และช่วยเปิดทางโชคลาภให้ยิ่งใหญ่ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำฝนจากฟ้า ขอให้โอกาสใหม่เข้ามาไม่ขาด ให้ข้าพเจ้ามีแรง มีศรัทธาทำสิ่งดีให้ต่อเนื่อง ให้บุญนี้นำพาความร่ำรวย ให้โชคนี้ติดตามข้าพเจ้าทุกยามเช้าเย็น ขออานุภาพแห่งเทวดาทั้งหลาย โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าให้มั่งมีร่มเย็น ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำไว้ เป็นสะพานเชื่อมโชคลาภให้ไหลมาไม่ขาด ขอให้ชีวิตนี้อยู่ในทางบุญ เงินทองมีพอใช้ มีพอแบ่งปัน ทำสิ่งใดก็สำเร็จโดยง่าย ด้วยแรงแห่งเทวดา และบุญกุศลนี้เถิด นชาลีติมหาลาพัง ประพังโชค นมพัทธะ อิติปิโสภควา มหาลาพังมหามังคลัง เทวราพังพวันตุเม เงินทองไหลมาเทมาลาภผล ไหลมาไม่ขาด เทวดานำพาโชคมาสู่มือ พรหมรักษา หน้าคุ้มครองทุกทิศ มีแต่ทางแห่งทรัพย์ ขอแรงบุญแห่งการให้ทาน ขอเดชะบุญแห่งเมตตา โปรดดึงดูดเงินทอง โชคลาภและความมั่งคั่งให้เข้ามาทุกทิศทุกทาง ให้คนเมตตาให้ทรัพย์ ให้คนรักใคร่ ให้โอกาส ให้ข้าพเจ้ามีรายได้ไม่หยุด เงินเข้าไม่ขาดมือ สัพพสิทธิสัพพโชคา สัพพราภาภวันตุเม ขอให้ทุกถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นทรัพย์ ขอให้ทุกลมหายใจของข้าพเจ้ามีบุญ ขอให้ทุกย่างก้าวของข้าพเจ้าผ่านโชคมา ขอให้เทวดาทั้งหลายช่วยหนุนหลังดึงดูดเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย พุทธังธัมมังสังฆังอาราธนา พลังแห่งธรรมให้ข้าพเจ้าคบแต่ความเจริญ ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ทำงานใดก็มั่งคั่ง มีคนช่วยมีคนอุดหนุน เงินไหลมาดั่งสายน้ำแห่งบุญ เทวดาแห่งโชคลาภทั้งหลายเอ๋ย โปรดเปิดประตูบุญให้ข้าพเจ้า เปิดประตูโชค เปิดประตูทรัพย์ให้ไม่มีวันอับจน ไม่มีวันขาดเงิน ให้ชีวิตนี้อุดมด้วยลาภผล โชคดี และความสุข อิติปิโสภควาเทวะธัมโมธัมมเทโว พุทธาพังธัมมราพัง สังขาราพังภวันตุเม ให้บุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำส่งถึงเทวดาผู้รักษา เพื่อให้ท่านอนุโมทนา และช่วยเปิดทางโชคลาภให้ยิ่งใหญ่ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำฝนจากฟ้า ขอให้โอกาสใหม่เข้ามาไม่ขาด ให้ข้าพเจ้ามีแรง มีศรัทธาทำสิ่งดีให้ต่อเนื่อง ให้บุญนี้นำพาความร่ำรวย ให้โชคนี้ติดตามข้าพเจ้าทุกยามเช้าเย็น ขออานุภาพแห่งเทวดาทั้งหลาย โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าให้มั่งมีร่มเย็น ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำไว้ เป็นสะพานเชื่อมโชคลาภให้ไหลมาไม่ขาด ขอให้ชีวิตนี้อยู่ในทางบุญ เงินทองมีพอใช้ มีพอแบ่งปัน ทำสิ่งใดก็สำเร็จโดยง่าย ด้วยแรงแห่งเทวดา และบุญกุศลนี้เถิด นชาลีติมหาลาภัง ประพังโชค นมพัทธะ อิติปิโสภควา มหาลาภังมหามังคลัง เทวราพังพวันตุเม เงินทองไหลมาเทมาลาภผล ไหลมาไม่ขาด เทวดานำพาโชคมาสู่มือ พรหมรักษา หน้าคุ้มครองทุกทิศ มีแต่ทางแห่งทรัพย์ ขอแรงบุญแห่งการให้ทาน ขอเดชะบุญแห่งเมตตา โปรดดึงดูดเงินทอง โชคลาภและความมั่งคั่งให้เข้ามาทุกทิศทุกทาง ให้คนเมตตาให้ทรัพย์ ให้คนรักใคร่ ให้โอกาส ให้ข้าพเจ้ามีรายได้ไม่หยุด เงินเข้าไม่ขาดมือ สัพพสิทธิสัพพโชคา สัพพราภาภวันตุเม ขอให้ทุกถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นทรัพย์ ขอให้ทุกลมหายใจของข้าพเจ้ามีบุญ ขอให้ทุกย่างก้าวของข้าพเจ้าผ่านโชคมา ขอให้เทวดาทั้งหลายช่วยหนุนหลังดึงดูดเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย พุทธังธัมมังสังฆังอาราธนา พลังแห่งธรรมให้ข้าพเจ้าคบแต่ความเจริญ ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ทำงานใดก็มั่งคั่ง มีคนช่วยมีคนอุดหนุน เงินไหลมาดั่งสายน้ำแห่งบุญ เทวดาแห่งโชคลาภทั้งหลายเอ๋ย โปรดเปิดประตูบุญให้ข้าพเจ้า เปิดประตูโชค เปิดประตูทรัพย์ให้ไม่มีวันอับจน ไม่มีวันขาดเงิน ให้ชีวิตนี้อุดมด้วยลาภผล โชคดีและความสุข อิติปิโสภควาเทวะธัมโมธัมมเทโว พุทธาพังธัมมราพัง สังขาราพังภวันตุเม ให้บุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำส่งถึงเทวดาผู้รักษา เพื่อให้ท่านอนุโมทนา และช่วยเปิดทางโชคลาภให้ยิ่งใหญ่ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำฝนจากฟ้า ขอให้โอกาสใหม่เข้ามาไม่ขาด ให้ข้าพเจ้ามีแรง มีศรัทธาทำสิ่งดีให้ต่อเนื่อง ให้บุญนี้นำพาความร่ำรวย ให้โชคนี้ติดตามข้าพเจ้าทุกยามเช้าเย็น ขออานุภาพแห่งเทวดาทั้งหลาย โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าให้มั่งมีร่มเย็น ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำไว้ เป็นสะพานเชื่อมโชคลาภให้ไหลมาไม่ขาด ขอให้ชีวิตนี้อยู่ในทางบุญ เงินทองมีพอใช้ มีพอแบ่งปัน ทำสิ่งใดก็สำเร็จโดยง่าย ด้วยแรงแห่งเทวดา และบุญกุศลนี้เถิด Na jālīti mahālābhaṃ ประพังโชค นมพัทธะ Itipi so bhagavā mahālābhaṃ mahāmaṅgalaṃ เทวราภัง bhavantu me. เงินทองไหลมาเทมา ลาภผลไหลมาไม่ขาด เทวดานำพาโชคมาสู่มือ พรหมรักษา นาคคุ้มครองทุกทิศ มีแต่ทางแห่งทรัพย์ ขอแรงบุญแห่งการให้ทาน ขอเดชะบุญแห่งเมตตา โปรดดึงดูดเงินทอง โชคลาภ และความมั่งคั่งให้เข้ามาทุกทิศทุกทาง ให้คนเมตตาให้ทรัพย์ ให้คนรักใคร่ ให้โอกาส ให้ข้าพเจ้ามีรายได้ไม่หยุด เงินเข้าไม่ขาดมือ Sabbasiddhi sabbasokhā sabbalābhā bhavantu me. ขอให้ทุกถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นทรัพย์ ขอให้ทุกลมหายใจของข้าพเจ้ามีบุญ ขอให้ทุกย่างก้าวของข้าพเจ้าผ่านโชคมา ขอให้เทวดาทั้งหลายช่วยหนุนหลังดึงดูดเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ ārādhanā พลังแห่งธรรม ให้ข้าพเจ้าพบแต่ความเจริญ ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ทำงานใดก็มั่งคั่ง มีคนช่วย มีคนอุดหนุน เงินไหลมาดั่งสายน้ำแห่งบุญ เทวดาแห่งโชคลาภทั้งหลายเอ๋ย โปรดเปิดประตูบุญให้ข้าพเจ้า เปิดประตูโชค เปิดประตูทรัพย์ให้ไม่มีวันอับจน ไม่มีวันขาดเงิน ให้ชีวิตนี้อุดมด้วยลาภผล โชคดี และความสุข Itipi so bhagavā devā dhammo dhammadevo buddhābhaṃ dhammarābhaṃ saṅghārābhaṃ bhavantu me. ให้บุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำ ส่งถึงเทวดาผู้รักษา เพื่อให้ท่านอนุโมทนา และช่วยเปิดทางโชคลาภให้ยิ่งใหญ่ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำฝนจากฟ้า ขอให้โอกาสใหม่เข้ามาไม่ขาด ให้ข้าพเจ้ามีแรง มีศรัทธาทำสิ่งดีให้ต่อเนื่อง ให้บุญนี้นำพาความร่ำรวย ให้โชคนี้ติดตามข้าพเจ้าทุกยามเช้าเย็น ขออานุภาพแห่งเทวดาทั้งหลาย โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าให้มั่งมีร่มเย็น ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำไว้ เป็นสะพานเชื่อมโชคลาภให้ไหลมาไม่ขาด ขอให้ชีวิตนี้อยู่ในทางบุญ เงินทองมีพอใช้ มีพอแบ่งปัน ทำสิ่งใดก็สำเร็จโดยง่าย ด้วยแรงแห่งเทวดา และบุญกุศลนี้เถิด